วันนี้ จะแตกต่างจากที่นี้ในวันนั้น วันเมื่อครั้งหนึ่งในสหัสกาล อันล่วงนานมาแล้ว แต่หมุดหมายสำคัญอันเป็นศูนย์รวมใจ ต่างบรรจงวันทนาไว้ ว่ายังที่พระบรมสารีริกธาตุเพื่อหมายเป็นสิ่งเชื่อมโยงเล่า ร่ายลำนำ เอ่ยย้ำในนาม รอยปกรณำ จำปาสี
นี่คือการแสดงแสงสีเสียงในงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับผมให้กับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคาม